จาคะจะสูงกว่าทานคือการเสียสละ แล้วไม่หวังผลตอบแทน แม้แต่อารมณ์โอกาสที่เราจะได้ก็เสียสละส่งต่อ เสียสละอารมณ์ร้ายคลายอารมณ์เสีย เขาป้าเขาด่าเรามีสิทธิ์จะสวนจะโกรธเคืองแต่เราก็จาคะเสียสละคือมีโอกาสแล้วส่งต่อไม่ฉกฉวย จาคะนี่สูงมาก คำว่าเจอความจริงจะเจอใจตัวเองจริงๆเนี่ยแล้วมันเบาสบายเบิกบานจริงๆ พอผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้โอ้ เกือบเราหลงไปสวนหมัดเขานั่นเองเกือบไปว่าไปอะไรเขาคืนดังนั้น จาคะบารมีจะสูงกว่าทานหลายคนทานได้แต่จาคะไม่ได้ยังผูกติดยึดติดยึดมั่นในทาน อันนั้นเขาเรียกว่าไม่มีจาคะ แต่จาคะของนักปฏิบัติคือการเสียสละโอกาสที่จะได้ อารมณ์ที่ควรจะเกิดเสียสละจาคะบารมีทำให้เป็นกำลังใจจิตอาสานะถ้าเป็นภาษาปัจจุบัน อย่างกิจวัตรต่างๆเนี่ยเราทำคนเดียวได้ไม่เกี่ยงไม่งอน มีจาคะแต่ถ้าเป็นบุญทำได้แต่เออต้องทำแค่ตามหน้าที่ใครไม่ทำมีเกี่ยงมีงอนแต่ถ้าใจเราเปี่ยมด้วยจาคะ จะทำทุกอย่าง ด้วยจิตอาสา แม้ทางโลกก็ช่วยเหลือชุมชนกิจการงานต่างๆสังคมด้วยดี คนที่มีจาคะบารมีนะจิตจะสูงมาก ถ้าเอาจาคะไปบวกกับทานทานนั้นจะวิเศษวิคุณที่สุดแต่เรามาบวชเราทานมาแล้ว ให้มีจาคะให้มีเสียสละ อารมณ์ ที่มันจะเกิดโอกาสที่จะได้ เสียสละแล้วจะเบาสบายเบิกบานสูงส่งมากเลย จะเจอความจริงน่าจะเจอธรรมะจริงๆเจอใจจริงๆที่มันเบาสบายจริงๆนี่แหละ จาคะเสียสละนะ เป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง ในบุคคลผู้ให้ทาน จำนวนหมื่นจำนวนแสน หาได้
ครับ
แต่บุคคลผู้เสียสละไม่รู้ว่าจะหาจากจำนวนคนเท่าใด กี่แสนกี่ล้านที่จะหาได้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คือผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริง
ครับ
ชัดเจนที่สุดพระพุทธองค์เสียสละชีวิตมาไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ แม้กระทั่งชาติสุดท้าย ก็ต้องมาเสียสละในทางโลก น้อมเข้าสู่ทางธรรมตรัสรู้ ประกาศพระธรรมประกาศพุทธศาสนามาถึงเราณบัดนี้ อันนี้คือแบบอย่างของผู้เสียสละ หรือพระคุณเจ้าทุกๆรูปพระคุณเจ้าโมคคัลลานะพระคุณเจ้าสารีบุตร โอกาสทางโลก พระคุณเจ้าก็มีมากมายแต่ก็เสียสละเสียสละตนเสียสละกายวาจาใจออกบวชได้เป็นอัครสาวกซ้ายขวาช่วยงานพระพุทธศาสนาให้วัฒนาถาวรดำรงมาถึงเราดังนั้นหากในยุคนี้เราเป็นลูกของพระศาสดา ผู้ได้สั่งสมเนกขมบารมีมาได้ห่มผ้ากาสาวพัสนี่ ก็จงทำตามพ่อตามพระคุณเจ้าอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ คือใจมีการเสียสละมีการจาคะอย่างเต็มหัวใจ ถ้าใจเสียสละจริงๆแล้ว โลภะความโลภ มันก็ไม่มีที่เกาะไม่มีที่ตั้ง ทานได้แต่ยังยึดในทานความโลภมันจะเกาะอยู่ แต่ถ้าใจของนักบวช ผู้นั้น มีการเสียสละอย่างแท้จริงแล้ว เขาจะไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม กิจวัตรต่างๆไม่มีเงื่อนไขไม่มีง้องอนในพระธรรมวินัยต่อครูบาอาจารย์เต็มร้อย กับวัดกับวา เสียสละทุ่มเทอยู่ไหนก็เจริญ จงเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริงจาคะอย่างแท้จริงแล้วจะเจอความจริงอนุโมทนา
สาธุ